กับ Wha_insight ในส่วนของหัวข้อภาวะซึมเศร้า ซึ่งต่อเนื่องกันในลักษณะระดับของการรักษา นอกเหนือจากระบบทางการแพทย์ในการทานยา ซึ่งบางครั้งอาจจะมีผลกับเรื่องของอาหาร และในส่วนของการใช้แม่เหล็กเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า เราอาจจะมีทางโลกซึ่งใช้การออกกำลังกาย ใช้การนวดผ่อนคลาย ใช้ในส่วนของงานจ็อบต่างๆ งานอดิเรก หรือการทำอะไรหลาย ๆ อย่างในหลากหลายกิจกรรม แม้กระทั่งทางธรรมในการฝึกจิตฝึกภาวะธรรม เจริญสมาธิ เรียกสติ ในทางธรรม นอกจากพันธกิจต่างๆ ในการปฏิบัติอาจจะเป็นการพันธกิจช่วยงานสงฆ์ และในส่วนของการที่มีสิ่งที่ดีๆ สามารถปรึกษาบอกได้กับผู้ที่มีความสัมพันธ์ที่เราไว้ใจได้ แม้ในส่วนของปฏิบัติธรรมจะเป็นยาทาวิปัสสนาจะเป็นยากินสำคัญก็คือเพื่อความเข้มแข็งที่สตรองจากภายใน